بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ คำถามในรายการอิสลามมีทางออกในวันนี้ เป็นคำถามจากพี่น้อง จังหวัด ชลบุรีนะครับ ถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินปันผล พี่น้องเราถามว่าเงินปันผลของสหกรณ์เนี่ย เราจะนำเอามาใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า เพราะรู้สึกตกใจมากมีคนบางคนบอกว่าเงินปันผลมันก็คือดอกเบี้ยดอกเบี้ยมันก็เหมือนเงินปันผล ฮารามในการที่จะนำเอามาใช้ประโยชน์ อาจารย์ช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้กระจ่างด้วยขอบคุณค่ะ เป็นมุสลิมะนะครับ พี่น้องเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของเงินปันผลของสหกรณ์เนี่ย ผมขอชี้แจงแบบนี้นะครับผมเองไม่รู้นะครับว่าเงินปันผลของสหกรณ์เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของการให้ดอกเบี้ยอะไรกันหรือเปล่า แต่ผมขอชี้แจงว่าการค้าขายอันใดก็ตามแต่ที่เราลงทุนร่วมกันหรือเรามีส่วนร่วมลงทุน เวลาได้กำไรขึ้นมาก็เอามาแบ่งกัน ได้กำไรขึ้นมาก็เอามาแบ่งกันแล้วแต่ เราจะออกหุ้นของเราสมมติหุ้นละ100 บาท เรามีอยู่ในนั้น นะครับ100หุ้น พอเราแบ่งกำไรกันแล้วมาได้หุ้นละ10 สตังค์เขาก็เอา10 สตังค์เนี่ยมาคูณ100พอเรามีจำนวนร่วมลงทุนอยู่100หุ้น เขาก็เอา10 สตังค์มาคูณ100ตรงนั้นก็เอามาให้เราหรือโอนเข้าบัญชีของเราเป็นเงินปันผลที่มาจากผลกำไรของการค้าขาย ถ้าอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นดอกเบี้ย นะครับ ผมก็ลองไปเปิดดูหานะครับว่า มีไหมที่เขาจะมีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเงินปันผล นะครับก็มีบางเว็บไซต์เขาบอกว่าใน เรื่องของเงินปันผลนั้นเนี่ย มันคือ การร่วมลงทุนกัน ระหว่างคนกลุ่มหนึ่ง หรือระหว่างคนสองคนหรือจะกี่คนก็ตามแต่ ทุนเนี่ยไม่พอสำหรับคนคนเดียวในการที่จะทำธุรกิจตรงนั้น ก็เอาคนนั้นมาร่วมเอาคนนี้มาร่วมร่วมกันหลายๆคนพอร่วมลงทุนด้วยกันปั๊บ พอธุรกิจที่ทำหรือการค้าที่ทำมันมีกำไรเกิดขึ้นก็แบ่งไปตามสัดส่วนของคน ที่มีการร่วมลงทุนกัน ตรงนี้คือเกินเงินปันผล นะครับก็อธิบายว่า สมมุติว่า ผมเนี่ยชวนคนคนหนึ่งมาหุ้นกัน นะครับผมกับเพื่อนผมเนี่ยชวนกันมาหุ้นกันเปิดร้านขาย ข้าวแกง นะครับคนหนึ่งเนี่ยคนละ 1,000 บาทมาลงทุนกันคนละ 1,000 บาทเปิดร้านขายข้าวแกงขายที่ได้ก็สักอย่างสองอย่าง นะครับพอคือ1 เดือนผ่านไปแล้วพอมานับเงินที่ได้มาปั๊บโอ้ มีกำไรอยู่ 5,000 บาท มีกำไรอยู่ 5,000 บาทตลอดทั้งเดือนที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาเนี่ยเงินได้มาก็ได้มาจ่ายไปซื้อของไปอะไรไปเสร็จแล้วพอรวมเงินแล้วมันได้ 5,000 บาท ทุนนั้นมีเท่าไหร่มี 2,000 บาทก็แสดงว่ากำไรอยู่ 3,000 บาท 3,000 บาทเนี่ย สองคนเราก็มารวมกันมาตกลงกันว่าเราจะแบ่งกำไรกันนะ คนละ 1,500 บาท สมมุติอย่างนี้ ไอ้เงิน 1,500 บาทที่เราได้รับมา คือกำไรแต่ว่าเงินต้นยังอยู่ก็คือเงินร่วมลงทุนยังอยู่อีกคนละ 1,000 บาทเพราะตรงนี้คือส่วนกำไร ประกอบอาชีพอะไรค้าขาย นี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งก็ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ขอชี้แจงว่าเงินปันผลก็คือเงินในลักษณะเช่นนี้แหละ นะครับเขาเรียกว่าเงินปันผล นะฮะบางทีธุรกิจอาจจะขยายตัวออกขยายตัวออกนะครับได้กำไรมาแล้วก็เอากำไรตรงนั้นเนี่ยนะครับ ลงไปอีกเพื่อที่จะขยายกิจการให้มันใหญ่อีกสมมติเดือนแรกได้กำไรมา 3,000 คนละครึ่งคนละ 1,500 เอายังไม่ขอรับตรงนี้ เอาตรงนั้นไปลงทุนต่อก็แสดงว่างบที่ลงทุนตรงนั้นไม่ใช่ 2,000 แล้วนะกลายเป็น 5,000 แล้วนะครับ ทุนของเราก็ 2,500 ของเพื่อนก็อีก 2,500 ทุนมันจะ ก้อนโตขึ้นก้อนโตขึ้นกิจการก็ขยายมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งมันมีกำไรเกิดขึ้นแล้วก็ตกลงกันแล้วว่าจะแบ่งกำไรกันคนละเท่าไหร่ ตรงนี้เขาเรียกว่าเงินปันผลถ้าอยู่ในรูปแบบของสหกรณ์ก็ทุนต่างๆมาจากคนกลุ่มหนึ่งเป็นร้อยๆพันๆคนร่วมกันคนละเล็กคนละน้อย ถึงเวลาพับได้กำไรมาก็เป็นเงินปันผลแบ่งกันนะครับในปลายปีหรือ6 เดือนครั้งหนึ่งแล้วแต่จะตกลงกัน ถ้าอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ไม่ถือว่าเป็นดอกเบี้ย แต่ถ้าหากว่ามีดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องพี่น้องครับ มีดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาด มีดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องหมายความว่ายังไง บางทีสหกรณ์บางสหกรณ์ เงินของเขาเนี่ยมันก้อนโตขึ้นก้อนโตขึ้น กับเงินที่จะเอาไปทำธุรกิจเนี่ย มันก็ไม่ได้มากมายก็ยังมีเงินทุนนี่เหลืออยู่ในบางส่วน เงินทุนตรงนั้นก็ออกให้เขากู้ นะครับให้คนนั้นกู้ให้คนนี้กู้แล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ยเรียกของดอกเบี้ย พอถึงเวลาปั๊บไอ้ตรงดอกเบี้ยตรงนั้นแหละมันเกินจากเงินทุนที่มีอยู่ สหกรณ์บางสหกรณ์ก็ถือว่าเป็นผลกำไร เป็นกำไรจากการให้เขากู้เป็นกำไรจากการให้เขาเอาไปใช้แล้วก็เด็กเรียกเก็บดอกเบี้ยมา เอาตรงนั้น มารวมกับเงินกำไรในการประกอบธุรกิจด้วยถ้าอย่างนี้เอาไม่ได้ ต้องดูด้วยนะบางสหกรณ์เขาเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดว่ามีการออกเงินกู้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของดอกเบี้ยในเมื่อเป็นเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็นำเอามาใช้เอามาแบ่งไม่ได้ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสหกรณ์อิสลามแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์มันปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเป็นสหกรณ์ของโรงเรียนก็ดีของชุมชนก็ดีของมูลนิธิขององค์กรที่มันไม่ใช่มุสลิมเนี่ย พี่น้องต้องตรวจสอบดูให้ดีว่า เงินปันผลที่มาของรายได้ขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยเขาประกอบธุรกิจอะไร อาจจะประกอบธุรกิจค้าขายในการค้าขายที่มันไม่ใช่สินค้าที่ฮาลาลในหลักการอิสลามก็ไม่ได้ เช่นเอาไปทำธุรกิจ เลี้ยงหมูขาย ถามว่าสหกรณ์แบบนี้เราเข้าไปเกี่ยวข้องได้ไหมไม่ได้พี่น้อง ถ้าเขาเอาเงินสมมติว่าเรามีอยู่100 หุ้น หุ้นละ 1,000 บาท นะครับมีอยู่100 หุ้น หุ้นละ1,000แล้วก็มีอยู่100,000เงินของเรา100,000เนี่ยคนโน้นบ้างคนนี้บ้างคนนั้นไปซื้อที่แล้วก็เปิดฟาร์มเลี้ยงหมู ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องถอนหุ้นทันทีเลยพี่น้องกำไรจากการ ค้าขายเนื้อสุกรค้าขายสุกร ตรงนี้เอามาบริโภคไม่ได้ เพราะเรื่องของเนื้อสุกรเป็นเรื่องที่ฮารามในหลักการของอิสลาม เราจะไปเลี้ยงไปซื้อขายไปเอากำไรจากการซื้อขายหมูเนี่ยหรือไปเอาเงินปันผลจากธุรกิจของการเลี้ยงหมูขายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะทำได้ สหกรณ์บางสหกรณ์ที่เราจะไปร่วมลงทุนกับเขาพี่น้องต้องดูรายละเอียดให้เกี่ยวให้ละเอียดให้ดีเลย สินค้าเป็นสินค้าอะไร เป็นสินค้าที่เป็นเรื่องที่ต้องห้ามไหมในหลักการของอิสลามเป็นเนื้อสุกรหรือเปล่านะครับหรือเป็นเกี่ยวข้องน้ำเมาหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับบุหรี่หรือเปล่านะครับทั้งหมดนั้นไปดูสินค้าเนี่ยมันเป็นอะไรธุรกิจประเภทไหนอันนี้ก็ขอฝากกับพี่น้องเอาไว้นะครับโดยเฉพาะถ้า เป็นสหกรณ์ที่นำเอาเงินทุนบางส่วนไปให้เขากู้เพื่อเรียกเก็บดอกเบี้ยแล้ว เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมลงทุนกับสหกรณ์ประเภทนี้เพราะเราไม่ปลอดภัยอ่ะพี่น้อง ไม่ปลอดภัยที่จะได้รับเงินปันผลว่ามันเป็นส่วนที่ได้จากกำไรตรงๆหรือมันมีส่วนของดอกเบี้ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เราไม่ปลอดภัย เพราะว่าสหกรณ์นั้นแน่นอนอย่างยิ่งในทุกๆธุรกิจธุรกรรมทางการเงินที่เขาได้ขึ้นมาเนี่ยศาสนาอื่นๆเขาไม่ได้คิดว่า เงินที่ได้มาตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะเป็นดอกเบี้ยเขาไม่คิดเพราะเขาถือว่าเป็นกำไร พอได้กำไรเท่าไหร่ปั๊บเงินมันเพิ่มมาจากทุนเท่าไหร่ปั๊บเขาก็เอาตรงนี้มาแบ่งให้แก่ใครล่ะแบ่งเป็นเงินปันผลให้แก่สมาชิกที่มีหุ้นส่วนอยู่ในสหกรณ์นั้นๆตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตนะถ้าหากว่าไปตรวจสอบดูแล้วมันมีดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องไปตรวจสอบดูแล้วมันมีธุรกิจการค้าที่เป็นของฮารามในหลักการของอิสลามน้ำเมาเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เรื่องบรันดีเรื่องสุกร ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตในหลักการของอิสลามที่จะเข้าไปร่วมกับลงทุนกับสหกรณ์ประเภทนี้ โดยเฉพาะเรื่องดอกเบี้ยพี่น้อง เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยพี่น้อง เราอย่าพูดว่าเราไม่ได้ตกลงกันเอาไว้เขาทำกันเอง เขาทำกันเองแต่มันเป็นเงินดอกเบี้ยเนี่ยพี่น้องเราจะไปเอามาได้ยังไง ใช่ไหมเอาเงินให้เขาไปร่วมลงทุน เขาค้าขายอะไรเขาทำธุรกิจอะไรเราไม่เกี่ยวข้องเลยอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดพี่น้อง จะบอกว่าเขาไปทำกันเองเขาได้กำไรเขาแบ่งเราไม่ใช่เป็นเงินที่มันอะไรลักขโมยเข้ามาสักทีเขาก็ไปทำธุรกิจนะครับเขาไปค้าขายเราเอาศาสนาเขาอนุญาตเราเนี่ยไปร่วมหุ้นส่วนแบบนี้ไม่ได้แม้ว่าศาสนาของเขาจะอนุญาต ให้ค้าขายเหล้าแม้ว่าศาสนาของเขาจะอนุญาตให้เลี้ยงฟาร์มหมูแล้วก็ค้าขายสุกรค้าขายหมู ก็ตามแต่ ศาสนาอื่นเขาอนุญาต ศาสนาเราไม่อนุญาตก็ไม่อนุญาตที่เราจะไปร่วมลงทุนกับการค้าขายที่เป็นสิ่งที่ฮารามในหลักการของอิสลาม ยิ่งถ้าดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องพูดถึงเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้หนักมาก นะครับผมพูดกับพี่น้อง 3-4 ครั้งที่แล้ว 3-4 ปัญหาที่แล้วก็หนักในเรื่องของดอกเบี้ยเพราะพี่น้องถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวกับดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นยังไง มีทองอยู่10 บาทเอาไปจำนำแล้วก็เอาเงินตรงนั้นมาใช้ในภาวะที่จำเป็นผมก็เลยต้องแนะนำว่าโอเคทอง10 บาทนั้นขายไปซะก่อนได้เงินมาเท่าไหร่ก็เอามาใช้ในสิ่งที่จำเป็นและมันสะอาดบริสุทธิ์อย่าไปเอาตัวของเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของดอกเบี้ย เพราะเรื่องของดอกเบี้ยนั้นท่านนบีกล่าวอย่างนี้นะครับ อันจาบิรอิบนุอับดุลลาห์กอละ ละอานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอากิลริบาวะมูกิละฮูวะกาติบะฮูวะชาฮิดัยฮิวะกอละฮุมซะวาอุน พี่น้อง ท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาปแช่ง คนที่กินดอกเบี้ย คนที่มอบหมายเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ย มอบหมายให้มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยเราเนี่ยไปมอบหมายให้เขาทำธุรกิจตรงนั้นแล้วเราอย่าพูดนะว่าโอ้เรื่องดอกเบี้ยศาสนาเขาอนุญาต นะครับและเราไม่ขอเกี่ยวข้องแต่เวลาเอาผลกำไรดันไปเอาด้วยนั่นแหละเรามอบหมายให้แก่เขาเอาเงินของเราไปทำเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยคนมอบหมายก็ถือว่ากินดอกเบี้ยด้วยอยู่ในสถานะความบาปเหมือนกับคนกินดอกเบี้ย รอซูลสาปแช่งนะคนกินดอกเบี้ยคนมอบหมายในเรื่องของดอกเบี้ยคนบันทึกเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยคนที่เป็นพยาน เกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยคนที่จ่ายดอกเบี้ย5ประเด็นนี้5กลุ่มนี้นบีบอกว่าฮุมสวาอุน ทั้งหมดนั้นบาปเท่าเทียมกันเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะที่เอาดอกเบี้ยมาหรืออยู่ในฐานะที่จ่ายดอกเบี้ยหรืออยู่ในฐานะที่อะไรนะมอบหมายเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ย บันทึกเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยหรือเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยทั้งหมดนั้นฮุมซาวาอุน ทั้งหมดนั้นเท่าเทียมกันพี่น้อง ดังนั้นขอให้พี่น้องพยายามอย่างยิ่งนะครับ ออกห่างจากเรื่องของดอกเบี้ยอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าเรื่องของดอกเบี้ยนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อะไรล่ะที่หนักมาก เป็นเรื่องบาปที่มันเป็นความอัปยศสำหรับชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาที่หนักหน่วงจริงๆหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่าวะอันนะดิรฮามะริบัน อัชัดดุมินซิตตะติน วะซะลาซีนะซินซะนียะห์ ท่านนบีบอกว่าแท้จริงหนึ่งดิรฮัม เงินดินหนึ่งดิรฮัมเนี่ยประมาณ 600-700 บาทเนี่ย หนึ่งดิรฮัมเนี่ย ความบาปของมันหรือความรุนแรงของมันหนึ่งดิรฮัมที่เป็นดอกเบี้ยนะ มันรุนแรงยิ่งกว่าบาปของคนที่ทำซินาถึง36ครั้ง36ครั้งคือ3โหลแหละพี่น้องทำซินา3โหล36ครั้งเนี่ยดอกเบี้ยดิรฮัมเดียวเนี่ยดอกเบี้ยดึงดิรฮัมเนี่ยบาปมันหนักกว่าการทำซินามากกว่า36ครั้ง อินนาลิลลาฮุวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน กุรอานนี่บอกไว้ชัดเจนหะดีษบอกไว้ชัดเจนยัมฮะกุลลอฮุริบาวะยุรบิสซอดะกอต อัลลอฮ์ตรัสว่าอัลลอฮ์จะลบล้าง จะล้างในเรื่องของดอกเบี้ยจะทำให้ดอกเบี้ยนั้นอัปยศจะทำให้ดอกเบี้ยนั้นขาดทุนจะทำให้ดอกเบี้ยนั้นพินาศย่อยยับอัลลอฮ์จะทำ และพระองค์ก็จะทำให้การจ่ายซอดะกอฮ์การช่วยเหลือเกื้อกูลการอุปถัมภ์ค้ำจุนนั้นมีแต่ความเพิ่มพูนมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ดังนั้นพี่น้องเรื่องของดอกเบี้ยต้องออกห่าง นะครับ สหกรณ์ใดก็ตามแต่ที่มัน มีธุรกรรมการเงินที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยเราไปร่วมลงทุนกับสหกรณ์ต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ แต่ถ้าหากเป็นสหกรณ์อิสลามที่มีระเบียบชัดเจนว่าในเรื่องของการร่วมลงทุนมาแล้วนะครับหุ้นนั้นแต่ละหุ้นมันกี่บาทนะครับแล้วก็ผลกำไรที่ได้มาเนี่ยต่อหุ้นเนี่ยจะปันผลให้แก่คนร่วมลงทุนเท่าไรกี่บาทต่อปีนะครับเมื่อสิ้นปีแล้วถ้าขาดทุนก็ขาดทุนด้วยกันถ้าหากำไรก็กำไรด้วยกันแล้วก็แบ่งกันไปถ้าอย่างนี้ชัดเจนสามารถร่วมได้ตรงนั้นเรียกว่าเป็นเงินปันผลที่เอามาได้แต่ถ้าเกิดเงินปันผล มาจากธุรกิจของสหกรณ์ที่มันฮารามหรือมาจากเงินดอกเบี้ยเราเข้าไปร่วมลงทุนไม่ได้แล้วเงินปันผลตรงนั้นก็คือฮารามเพราะฉะนั้นเงินปันผลที่ว่านี้ที่พี่น้องถามมามันจะฮาราม มันจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ขึ้นกับการพิจารณาในรายละเอียดของมันนะครับต้องพิจารณารายละเอียดให้ดีและพี่น้องก็จะทราบว่าเงินปันผลตรงนั้น อนุมัติไหมเป็นที่ต้องห้ามไหมหรือเป็นที่อนุมัติในหลักการของอิสลามนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์